อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องเดือนสกาวนะคะ ก็มื้อนี้ปู เลขปู่วัดป่า มาเปิดโตที่ช่องของเดือนสกาว เพิ่นก็เปิดไปหลาย หลายช่องแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับครับครับ
คือให้ตัวเลขไปหลายช่องแล้ว ก็คือแบบเลขเพิ่นเข้าดี ค่ะ กะสิ มาตามให้ เป็นที่ไปที่มันจังไดคือได้แบบ
ครับครับ
เล ขปูปราสาทถึงดังแบบใดค่ะ ให้ถึงมาจากงวดแล้วจังซี่นะคะ
อ๋อ อ๋อผมว่า
FC ใหม่เฮายังบ่ทันได้ติดตามปู่ปราสาทเพราะว่าในช่องเดือนสกาวยังบ่ทันได้มี
ครับผม
แต่ว่าช่องอื่นๆน่ะ มีขึ้นชื่ออยู่ก็คือปู่ปราสาทเนาะ
ครับครับปู่วัดป่านะครับเด็กปู่วัด
อ๋อปู่วัดป่า
ครับสายบุญวัดป่านะครับ
ค่ะ
คือผมว่ากับผมเป็น แอดมินนะครับเป็นผู้ให้หวยในกลุ่มของผมนะครับแล้วก็ท่าน
อ๋อ
เฮ็ดบุญนะครับพาสมาชิกเพิ่นเฮ็ดบุญครับผม
ค่ะ
ครับครับตัวเลขเข้าเดือนดีตัวเลขเข้าเข้าจังซี่ก็ ถ้าเพิ่นไปเฮ็ดบุญตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดวัดซอยเพิ่นอยู่ครับ
อ๋อก็ คือเฮาคุยอยู่นี่ก็คือเป็นแอดมินของทางวัด นะฮะ
ครับผมครับผมผมก็เฮ็ดพาสมาชิกเพิ่น เฮ็ดบุญมา3-4 ปีแล้วนะครับ
ค่ะเฮาสิเข้ากลุ่มได้จั่งใดกลุ่มของ ทางวัดนะคะ
อ๋อแอด
มีบ่หรือต้องให้เฮานำเสนอแบบ เพียงตัวเลข
ผมมีไลน์กลุ่มอยู่ครับมีไลน์กลุ่มของผมอยู่
อ๋อ
เบอร์มีเบอร์โทรครับเบอร์โทรนี่ก็ add ไลน์มาเลยครับ
อ๋อ ให้ FC มัน add ไลน์นำบ่หรือจั่งใด
ครับครับเพื่อนสนใจอยากได้ตัวเลขแต่เพื่อนสนใจอยากได้ตัวเลขนะครับวิ่งหรือว่าเลขสองตัววิ่งเพื่อน
หรือ
add ไลน์มาก็ได้ครับ
ค่ะ
หรือว่าโทรมาหาโดยตรงก็ได้ครับ
ส่วน ส่วนคันว่ามาปล่อยของเลขช่องเฮาก็โอ้คนสิบ่โทรหลายว่ะปกติก็หลายอยู่แม่นบ่
อ๋อครับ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 แต่นี่เนาะครับ ครับผมเห็นเนาะผมเห็นในช่องพี่กับมักทำบุญเนาะครับ
ค่ะ
ก็เลยฝากขอฝากช่องนะครับฝากช่องบุญเพราะว่าผมก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างวัดซอยปูอยู่ครับตอนนี้
ค่ะ
ครับก็ฝาก กำลัง นะครับมาเทียบตัวเลขเดือนดี FC ของที่อยาก เพิ่นมีจิตศรัทธาอยากทำบุญร่วมทำบุญนำจังซี่นะครับครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เอาเป็น
เออ
ก็เอาเป็นว่าเบิ่งเลขเข้าไปซะก่อน นะฮะถ้าเลขเขาจังใด
ครับผม
ในงวดสองงวดสามงวดเบิ่งไปเรื่อยถ้านั้นเราอยากร่วมทำบุญเราสิเปิดการ รับยอดบุญ จังสี่ประมาณนี้เนาะ
ครับครับ ครับครับว่าครับว่าครับครับครับไม่ยากหรอกพี่ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เฮาเว้าไปก่อนนะคะเพื่อว่าตัวเลขเฮาโชคดีแต่พอเฮาก็ คือการทำบุญคันเฮาเว้าแต่ตัวเลขมันก็สิเป็นแบบว่า ชักชวนอันนี้คือการในการเป็นสายบุญเนาะเฮาขออนุญาตแบบแบ่งเป็นสายบุญด้วยนะฮะก็คือทำวัตถุประสงค์นี้ขึ้นมาจัดขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางก็คือ
ครับ
คันเลขถือกะทำบุญคันเลขบ่ถือกะ เบิ่งไปเรื่อยๆแต่ว่าส่วนมากเลขเพิ่นจะวิ่งกับเข้าแม่นบ่
ครับครับเลขวิ่งก็เข้าตลอดครับเลขวิ่งอ่ะเมื่อกี้ผมก็ให้สองสุดท้ายผมกับฟันสองครับสองกับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
2 0
ก็คือเฮาต้องมีฐาน FC เฮาก่อน นี่ค่ะก็เลยมาอยากได้มาเป็นฐาน ว่ามาเบิ่ง สิเป็นจังไดอ่ะค่ะ
ครับผมครับผมเฮากับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ว่าตัวเลขเดินดีแล้วครับบ่แม่นว่าเฮาลงปึ๊บว่า ตัวเลขเพิ่มเฮาก็สิเฮ็ดบุญทำบุญลงขอบุญแล้วมันก็บ่แม่นเนาะ
แม่น ค่ะ
ที่ผมโทรหาพี่ก็เพราะว่านี่แหละขอฝากช่องฝากดูฝากการมองเห็นนะครับหลายๆครับเพื่อตัวเลขเป็น
ค่ะ
ตัวเลขเขาก็ไปทำบุญไปร่วมไปสร้างนำกันนะครับ
ค่ะ นะ
ครับ
มีแต่คู่ค่ะ
ตัวเลข บนล่างครับเลขเด่นบนล่างมีอยู่หกคู่ครับผมแต่ว่าผมก็สิเน้นให้อยู่ประมาณสามคู่ครับ
อ๋อเลขเด่นทั้งบนทั้งล่าง อ่ะ
ครับเลขวิ่งบนล่างครับ
ค่ะ เอา พร้อมจด
วิ่งศูนย์
วิ่ง
ครับ วิ่งศูนย์ครับ
บนหรือล่างคะ
บนล่างครับ0กับ5
บน ล่างเนาะ
ครับ0กับ5ครับ
วิ่ง 0กับ5ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จับคู่เนาะครับ
ค่ะ
06 07 08ครับ
06 07 08ค่ะ
56 57 58ครับ
56 57 58
ครับ
ค่ะ
เน้นที่06ครับ56กับ07ด้วยครับสามตัวสามชุดครับ
เน้น 06 07แล้วก็56บ่
ครับผมครับ
06แล้วก็07แล้วก็56ค่ะ
ครับ แล้วเลขวิ่ง ผมมีเลขวิ่งสุดท้ายมือรอบมือหวยออกครับก็สิฟันให้ตัวเดียวเลขวิ่งรถครับของผู้มักวิ่ง
อ๋อ
ครับปกติผมให้อยู่ในกลุ่มผมจะให้ประมาณวันที่16กับวันที่1หวยออกประมาณ3 โมงครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ อาจจะให้ช่องพี่ก่อนนะครับให้พี่ก่อนก็ได้ประมาณวันที่15ก็ได้ครับเลขวิ่งตัวเดียว
อ๋อเลขวิ่งตัวเดียวของปู่วัดป่าวันที่15เนาะ
ครับผมวิ่งตัวเดียวแล้วก็ที่จับชุดให้หน่อยๆลงครับจากสองชุดนะครับพอเป็น ประหยัดงบลงจากหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
อืม ขอบคุณเนาะขอบคุณของ แอดมินของเลขปู่วัดป่าเนาะก็
ครับ
เอาตัวเลขมาแบ่งปัน
ครับ
เนาะ บ่หลายคู่เด้หกคู่หนึ่งน่าติดตามไปคือกัน
ครับผมแต่ว่าเลขวิ่งก็น่าจะเดินดีครับสองตัวนี้0กับ5
คือวิ่งนี่ หลุดหรือยัง
อะไรก็ครับ
ตลอดทั้งปีบ่ค่ะสูตรนี่
ครับเลขวิ่งบ่เคยผ่านครับเลขวิ่ง
ค่ะ
นี่ ครับบ่เคยผ่านครับผม
ส่วนมากมาทั้งสองตัวหรือเปล่าทั้งบนทั้งล่างหรือ มาหนึ่งตัวบน
ครับมาหนึ่งตัวทั้งสองตัว05ก็มานำกันได้ครับ05
อ๋อมานั่งกันในอย่างสิติ
ครับ05ก็มาได้ครับ
ค่ะ
ครับ และใกล้ๆมือเนาะครับที่15ครับผมจะบ้านให้เลขวิ่งบนล่างแยกละตัวรถครับ
ค่ะ
ครับผม
เนาะ
ก็ขอบคุณเนาะครับสำหรับพี่เดือนเนาะให้โอกาส
ค่ะ
ครับให้ช่องได้นำเสนอเนาะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อจังไดก็งวดนี้ก็ให้มันๆได้มาเปิดตัว
ครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวที่15ค่อยมาเอาเลขวิ่งหนึ่งตัวแล้วก็จับคู่ให้เน้นๆอีก เนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเลขปู่วัดป่านะคะมาเปิดให้ที่ช่องเดือนสกาวกับเพิ่นก็ขอบคุณเดือนสกาวก็ขอบคุณนะคะเนาะที่ให้แนวทางดีๆมาลงเสนอในช่องเดือนสกาว สายบุญนะคะอย่าพลาดเพิ่นก็เป็นสายบุญเนาะ ตามนี้ก็แล้วกันเน้นไปที่0607แล้วก็56ส่วนตัวนี้ก็ไม่เน้นก็57 58แล้วก็08นี้ก็จะเป็น เดี๋ยววันที่15นะคะวันที่15เดือนสกาวที่ นำตัวเลข หลังจากที่ให้เพิ่นให้095เพื่อจะเน้นให้ตัวใดแล้วก็จับคู่ให้ประมาณอยู่คู่2คู่นี่แหละท่านผู้ชมสำหรับคนงบหน่อยนะคะมันก็มีกลุ่มอยู่ที่จะเขากลุ่มได้จะในเดือนสกาวเดี๋ยวเบิ่งไปก่อนเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมอย่าพึ่งใจร้อนนะคะเนาะ ทำเป็นแต่ละขั้นตอนไปนะคะเขาก็อยากแบ่งปันอยู่แต่ว่าเขาต้องทำตามขั้นตอนไปทีละอย่างนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเฮาพร้อมมื้อใดเฮาจังสิมาเอาเข้ากลุ่มนำเพิ่นนะคะท่านผู้ชมให้เฮาเบิ่งตัวเลขไปก่อน เปรียบเทียบเบิ่งเขาเจ้าของว่ามักก็ซื้อว่ามักก็ผ่าน เอาสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวกับเดือนพารวยก็จะขอตัวลา FC ไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันที่15สวัสดีค่ะ